บอยปกรณ์หายป่วยก็หวานเลยจัดเต็มสวีทเฟย์รู้เลยว่าคิดถึงมาก รักษาโควิดจบแล้วรักษาเบาหวานต่อเลยดีไหม บอยปกรณ์แจ้งข่าวรักษาโควิดหายแล้ว รีบจัดเต็มสวีทเฟย์งานนี้เพื่อนๆแฟนๆแห่แซวกระหน่ำเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ต้องเข้ารับการรักษาต่อเนื่องจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์และตอนนี้เจ้าตัวก็ออกมาเผยว่าได้รับการรักษาจนหายดีแล้ว สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้ว และสิ่งแรกที่ต้องทำเอาอมยิ้มและยอมใจเลยนั่นคือโมเมนต์ความสวีทหวานกับหวานใจสาว เฟย์พรปวีที่หายป่วยปุ๊บก็สวีททันที หนุ่มบอยได้ออกมาอัปเดตอาการรักษาโควิดของตัวเองว่ารักษาตัวหายแล้วนะครับแพทย์ผู้ดูแลลงความเห็นว่าผมสามารถกลับไปใช้ชีวิต และทำงานได้ตามปกติแล้วครับ ซึ่งผมจะเริ่มทำงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม ขอขอบคุณภาพบอยปกรณ์เฟย์พรปวีภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ